สวัสดีครับ ผม Jai Hatyai ก็ห่างหายกันไปสักระยะหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับคลิปวิธีการวิเคราะห์พระแท้ในพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการวิเคราะห์พระแท้ในพระวาระนี้กัน โดยจะนำเสนอในแม่พิมพ์กรรมการหน้าใหญ่นะครับ ซึ่งใน Facebook ของผมเนี่ยก็จะลงพิมพ์กรรมการหน้าใหญ่ที่พบเจอในปัจจุบันนะครับ ก็จะแยกได้สี่แม่พิมพ์ด้วยกันนะครับ โดยจะเริ่มต้นวันนี้เป็นแม่พิมพ์แรกเป็นพิมพ์กรรมการหน้าใหญ่หูร่องน้ำนะครับ จุดที่บ่งบอกถึงว่าเป็นพิมพ์กรรมการหน้าใหญ่นะครับ พิมพ์กรรมการก็คือจะมีเส้นริ้วจีวรที่แขนซ้ายขององค์พระนะครับ รวมถึงร่องไหปลาร้าที่ไหล่ขวาขององค์พระนะครับ สองจุดนี้ก็จะเป็นบ่งบอกถึงตำหนิ เป็นตำหนิที่บ่งบอกถึงว่าเป็นพิมพ์กรรมการนะครับ ส่วนคำว่าหน้าใหญ่เนี่ยก็จะให้สังเกตเม็ดตาทั้งสองข้างขององค์พระนะครับ จะมีความคมชัดลึกนะครับ จะมีความคมชัดลึกและมีเม็ดตาที่เป็นเม็ดใหญ่กว่าพิมพ์กรรมการ A นะครับ ซึ่งปัจจุบันเราก็ที่ทราบทราบกันอยู่พิมพ์กรรมการใหญ่เนี่ยจะแบ่งแยกย่อยได้เป็นสองพิมพ์คือกรรมการ A และพิมพ์กรรมการหน้าใหญ่นะครับ พิมพ์กรรมการหน้าใหญ่หูร่องน้ำในมือผมเนี่ยทำไมถึงเรียกว่าเป็นพิมพ์กรรมการหน้าใหญ่หูร่องน้ำให้สังเกตที่ปลายหูซ้ายขององค์พระนะครับ จะมีร่องน้ำตำหนิเป็นร่องน้ำมาจนถึงขอบขององค์พระนะครับ องค์นี้ก็จะมีที่ปลายหูซ้ายก็จะมีเป็นร่องน้ำมาจนถึงขอบขององค์พระเช่นกัน องค์สีดำนี่เป็นองค์ที่แก่ดินนะครับ ส่วนองค์สีขาวเนี่ยจะเป็นองค์ที่แก่ปูนแก่ว่านนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยเรามาเริ่มพิจารณากันนะครับ ถึงความเป็นพระแท้ได้ณบัดนี้เลยครับ ขอแยกเป็นองค์ๆนะครับ จุดแรกให้ดูพิมพ์นะครับ ให้ดูพิมพ์ พระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เนื้อดินกากยายักษ์ผสมว่านนะครับ แม่พิมพ์ด้านหน้านะครับ ยกเว้นพิมพ์พระรอดกับพิมพ์กลักไม้ขีดนะครับ ก็จะเป็นแม่พิมพ์ที่มีรูปลักษณ์ลักษณะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะครับ มีองค์หลวงปู่ทวด นั่งขัดสมาธิเพชร มือขวาทับมือซ้าย บนบัลลังก์บัวคว่ำบัวหงาย เส้นสังคติสองเส้นชัดเจนนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมเต็มพื้นที่นะครับ รูปทรงสามเหลี่ยมเต็มพื้นที่นะครับ จะมีรอยนิ้วมือจากการกดและรอยยุบ จากการกดพระ นะครับ ลงในเบ้าคลั่งเบ้าแม่พิมพ์นะฮะ นี่รอยยุบ รอยยุบ รอยนิ้วมือเต็มเลยครับนะองค์นี้จะมีรอยปาดเล็กน้อยนะครับ รอยปาดเนี่ย ก็จะเป็นหนึ่งในวิธีหนึ่งในกระบวนการทำพระวาระนี้นะครับ เนื่องจากพระองค์ใดที่คนกดเนี่ยสังเกตว่าถ้าด้านหลังเนี่ยมีเนื้อดินเกินเยอะ คือมีลักษณะ นูนเยอะ ก็จะมีการปาดให้เรียบขึ้นนะครับ เอ่อเป็นหนึ่งในวิธีการ ทำในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่ง ก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่สามารถนำมาวิเคราะห์ถึงความเป็นพระแท้ได้นะครับ การปาดก็คือการ ตัดส่วนนูนของด้านหลังไป บางส่วนนั่นเองให้เรียบขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็มาดูก้นครับ ก้น องค์นี้ก็จะมีการเก็บรูงัดพระพิถีพิถันนะครับ แต่ก็มีร่องรอยของ รูงัดพระให้เห็นอยู่นะครับ คือปิดไม่มิดนั่นเองนะฮะ จุดต่อไปเนี่ยให้ดูตรงครีบด้านหลังนะครับ ครีบด้านหลัง ก็จะมีครีบปิ้น นั่นหมายถึงเป็นการกดจากด้านหลังมาด้านหน้า เป็นหนึ่งในวิธี การทำพระวาระนี้นั่นเองนะครับ จุดสังเกตของความเป็นพระแท้นะครับ เนี่ยจะมี คล้ายๆเป็น ครีบปลานะครับ ครีบ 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 ปิ้น ครีบปลิ้นนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ คราวนี้เราก็มาดูในส่วนของมวลสาร นะครับ อันดับแรกของมวลสารเนี่ย ไม่อยาก ก็ขอเตือนทุกๆท่านที่กำลังศึกษาอยู่นะครับ พระวาระนี้ จะมีส่วนผสมของน้ำมันตังอิ๋วด้วยนะครับ การสังเกตการสังเกตคราบน้ำมันตังอิ๋วบนพื้นบนพื้นผิวพระเนี่ย ให้สังเกตที่มีแสงแดดนะครับ ให้สังเกตสถานที่ที่มีแสงแดด คราบน้ำมันตังอิ๋วเนี่ยจะล้อกับแสงแดด คือจะ ส่องกลางแดดแล้วจะออกมาเป็นสีรุ้งหลายๆสีนะครับ ซึ่งกล้อง ที่ผมอัดคลิปให้ชมอยู่เนี่ย ผมอัดในห้องมืดๆที่เปิดไฟนีออนนะครับ จึงไม่สามารถที่จะเห็น คราบน้ำมันตังอิ๋วได้นะครับ ก็ขอให้ท่านที่มีพระแท้ๆส่องในที่ที่มีแสงแดดนะครับ จะเห็นคราบน้ำมันตังอิ๋วได้ชัดนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มต้นจาก พื้นที่ใหญ่กันนะครับ จะขอขยับ ฉากหลังนิดหนึ่งนะครับ เรามาส่องพื้นที่ใหญ่กันก่อนนะครับ ผมจะไม่เรียงเรื่องของมวลสารนะครับว่า ต้องมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างแต่ ถ้าส่องตรงจุดไหนแล้วเจออะไรก็จะอธิบายให้ฟังนะครับ อย่างด้านบนเนี่ยด้านบนของพื้น พื้นหลังเนี่ย ที่เห็นได้ชัดก็คือ ว่านนะครับเนื้อว่านที่ ผุดขึ้นมาจากเนื้อพระในรูปลักษณะของลูกโป่งนะครับ ก็หมายถึงว่าพระองค์นี้ เก็บหรือตาก เก็บในที่ที่มีลมพัดผ่านนะครับ เมื่อลมเข้าไปในดินของเนื้อพระเนี่ยก็จะ ดันเนื้อว่านให้ออกมาในรูปลักษณะของลูกโป่งนะครับเมื่อแห้งก็จะมีลักษณะปูดโป่งขึ้นมานะครับ อันที่สองที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นหลุมแดงหลุมดำนะครับ หลุมแดงหลุมดำนี้ก็คือเกสรดอกไม้นะครับ หลุมดำก็คือเกสรดอกไม้ที่แปลสภาพจากหลุมแดงนั่นเอง จะมีลักษณะของ ปากหลุมที่พลิ้วไหวในตัวเขาเองนะครับและกลางหลุมจะมีเกสรชูให้เห็นนะครับอย่างเด่นชัด นะครับนี่คือลักษณะของหลุมแดงหลุมดำ นะครับ อีกหนึ่ง อีกหนึ่งสิ่งที่เห็นด้านบนนี้เลยนะครับก็จะเห็นเป็นเส้นขาวๆนะครับเส้นขาวๆที่อยู่บนพื้น อยู่บนพื้น ดินนะครับเส้นขาวๆเหล่านี้คือใยว่านนะครับเป็นลักษณะของใยว่านนะครับ ก็เป็นหนึ่งในส่วนผสมที่มาจากน้ำว่านนั่นเองนะครับ ถ้าท่านสังเกตดูดีๆจะมีหลุมชมพูอยู่นิดหน่อยนะครับ หลุมชมพูก็คือหลุมแดงหลุมเกสรดอกไม้นั่นเองนะครับ ซึ่งหลุมแดงเนี่ยมันก็จะ เป็นสภาพที่ก่อนจะแปลเปลี่ยนเป็นหลุมดำนั่นเองนะครับ เนี่ยฮะจะมีคราบน้ำว่านใยว่าน หลุมแดงหลุมดำให้เห็น นะครับถึงจะเป็นพระที่แก่ดินนะครับ แต่องค์ประกอบอื่นๆก็มีให้เห็น อย่างชัดเจนนะครับ เนี่ยองค์นี้ สังเกตดูดีๆใยว่านจะเยอะนะครับ เดี๋ยวขอโฟกัสนิดหนึ่งนะครับ องค์นี้ใยว่าน จะเยอะนะครับคราบน้ำว่าน ที่ขึ้นมาปกคลุมบนผิวเนี่ยก็จะมีให้เห็น เป็นสีขาวๆนะครับที่เห็นอยู่เห็นไหมฮะ สีขาวๆนี่คือคราบปูนกับคราบน้ำว่านนะครับ มีหลุมชมพูเด่นๆอยู่หลุมหนึ่งให้เห็นนะครับ เดี๋ยวผมเจาะให้ดูอาเห็นไหมครับ หลุมชมพูเด่นๆอยู่หลุมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแร่กิมเซียวกันครับ เดี๋ยวผมสลับซ้ายขวาให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ จะมีประกาย ของความสว่าง และความมืดผสมอยู่ในจุดจุดเดียวลองสังเกตดูนะครับ พอจะสังเกตกันเป็นหรือยังครับแร่กิมเซียว เดี๋ยวผมสลับช้าๆนะครับ เห็นไหมครับ บางจุดถ้าคนที่สังเกตเป็นเนี่ยก็จะเห็นถ้าสลับซ้ายจะสว่างขวาจะมืด นะครับ พระบางองค์เนี่ย จะมีแร่กิมเซียวที่เป็นเม็ดใหญ่สังเกตง่าย พระบางองค์เนี่ยก็จะเห็นแร่กิมเซียวที่เป็นลักษณะเป็นเม็ดเล็ก ก็ถ้าสังเกตในที่ที่มีแสงแดดจะเห็นได้ง่ายนะครับ เพราะแร่ต่างๆเหล่านี้เนี่ย จะสังเกตเห็นได้ดีเมื่ออยู่ใน ในที่ที่มีแสงแดดนะครับ นะฮะ อันนี้เรามาดูน้ำผึ้งกันมาหาน้ำผึ้งกัน พระที่แก่ดิน ที่มีลักษณะสีดำอย่างนี้นะครับ การที่จะหา น้ำผึ้ง ในองค์พระเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่ง ต้องอาศัยการดูบ่อยๆถึงจะรู้ถึงจะดูเป็นนะครับ แต่ก็มีข้อ ก็มีข้อสังเกตนิดๆเกี่ยวกับน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งเนี่ยสีน้ำผึ้งถ้าทุกคน เคยเห็นน้ำผึ้งของแท้ก็จะเป็นลักษณะของสีน้ำตาลนะครับ จุดใดที่เป็นสีน้ำตาลที่เด่นๆออกมา นอกเหนือจากสีดำนั่นคือน้ำผึ้งนะครับ นั่นคือน้ำผึ้ง อ่าตรงจุดนี้นิดหนึ่ง คืออาจจะสังเกตยากนะครับ แต่เดี๋ยวผม จะ ชี้จุดให้ตรงประมาณนี้นะครับ ตรงประมาณที่ อยู่ ขึ้นจากแขนขวาขององค์หลวงปู่ทวดนิดหนึ่งตรงนี้นะฮะ จะมีลักษณะของสีน้ำตาลโผล่ โผล่ให้เห็นอยู่นะครับ อ่าเห็นไหมครับ นี่คือลักษณะของน้ำผึ้งนะครับ ซึ่งพระทุกองค์ต้องมีนะครับ เพราะน้ำผึ้งเป็นหนึ่งในส่วนผสมหลักของการ ใช้ เป็นส่วนผสมในการจัดสร้างพระวาระนี้นะครับ แต่ จะขึ้นในพระองค์ใดมากน้อยแค่ไหนเนี่ย ก็แล้วแต่นะครับ คือจะไม่เยอะเสมอกันทุกองค์ จะไม่น้อยเสมอกันทุกองค์นะครับ ขอให้สังเกตภาพโดยรวมให้เป็นนะครับ อันนี้เรามาดูเม็ดบัวครับ ความคมชัดของเม็ดบัวนะฮะ ความคมชัดของร่องระหว่างบัว พิมพ์ใหญ่ส่วนมากจะมีเม็ดบัวที่ใหญ่ และร่องระหว่างบัว ลึกคมชัด ทุกเม็ดเลยนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ธรรมชาติเหล่านี้เนี่ย เอ่อ เป็นการบ่งบอกถึงความเป็นพิมพ์ใหญ่ของแต่ละแม่พิมพ์นะครับ พิมพ์ใหญ่ A พิมพ์ใหญ่ B พิมพ์ใหญ่ C แล้วก็พิมพ์ใหญ่กรรมการ พิมพ์กรรมการใหญ่ จะมีลักษณะของบัวที่ใหญ่ ร่องระหว่างบัวคมชัดลึกทุกพิมพ์นะครับ ทุกพิมพ์ นะฮะ ด้านล่างขององค์นี้จะมีน้ำว่าน ที่ผุดในรูปของลูกโป่งค่อนข้างจะเด่นชัดนะครับ คราวนี้ก็มาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ ซึ่งแก่ปูนแก่ว่าน เป็น พิมพ์หูร่องน้ำนะครับ หูร่องน้ำก็คือตรงจุดนี้ ที่เรียกว่าเป็นหูร่องน้ำนะครับ นี่ฮะ ใต้หูซ้าย ขององค์หลวงปู่ทวดจะมีร่องน้ำยาวและลึก มาถึงขอบ ด้านหลังนะครับ ขอบพื้นหลังนะครับ เป็นตำหนิที่บ่งบอกให้เรียก พระองค์นี้ว่าเป็นพระพิมพ์กรรมการหน้าใหญ่หูร่องน้ำนะครับ เบื้องต้นเราก็วิเคราะห์ จากแม่พิมพ์นะครับ ด้านหน้าเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ มีองค์หลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิเพชร มือขวาทับมือซ้ายบนบัลลังก์บัวคว่ำบัวหงายนะครับ แล้วก็มีเส้นสังคติสองเส้นนะครับ ส่วนด้านหลัง องค์นี้มีลักษณะแก่ปูนแก่ว่านนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมเต็มนะครับ มีลักษณะของ ร่องรอยของนิ้วมือที่ใช้กดองค์พระแล้วก็เป็นรอยยุบจากการกดนะครับ รอยยุบ รอยยุบนะครับ ส่วนนิ้วมือองค์นี้มีเต็มเลยครับ เต็มพื้นหลังนะฮะ ร่องรอยการปาดองค์นี้ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ด้านล่าง ด้านล่างจะมีร่องรอยของการเก็บรูงัดพระนะครับ จะมีร่องรอยของการเก็บรูงัดพระ ที่พิถีพิถันนะครับ ที่พิถีพิถันนะครับ แล้วก็ด้านข้างด้านหลังเนี่ยก็จะมีครีบปลิ้นนะครับ จะมีครีบปลิ้นจะมากหรือน้อยเนี่ยก็อยู่ที่องค์นะครับ อยู่ที่องค์พระแต่ละองค์จะมากไม่เท่ากัน จะน้อยไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่ว่าดินเอ่อของพระเอ่อของคนที่กดเนี่ยจะปั้นดินได้หนาได้เยอะขนาดไหน ท่านดินที่ปั้นเป็นลูกใหญ่ก็จะมีครีบปลิ้นที่เยอะ ถ้าดินที่พอดีกับการกดก็จะมีครีบที่หลงเหลือให้เห็นน้อยนะครับ อันนี้ก็มาดูมวลสารกัน เริ่มต้นเดิมทีเนี่ยก็ต้องดูน้ำมันตังอิ๋วนะครับ ที่อยู่บนพื้นผิวพระขอให้ส่องในที่มิดที่มีแสงแดดนะครับอองค์นี้จะเห็นมวลสารได้เยอะนะครับ แก่ปูนแก่ว่าน ท่านจะเห็นใยว่านเต็มเลยนะครับ แล้วก็คราบน้ำผึ้งที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ บนพื้นผิวพระนะครับ ใยว่านแล้วก็คราบน้ำผึ้ง ตามด้วยหลุมเกสรดอกไม้เป็นหลุมแดงกับหลุมดำนะครับ แล้วก็เป็นคราบน้ำว่านที่โผล่ขึ้นจากผิวดินในรูปของลูกโป่ง คือมีความโป่งขึ้นมาเนื่องจากเอ่อเก็บไว้ในที่ที่มีลมนะครับ เมื่อลมเข้าไปในองค์พระก็จะดันคราบว่านให้ผุดขึ้นมาจากเนื้อดินนะครับ แร่กิมเซียวเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมสลับซ้ายขวาให้ดูนิดหนึ่งอองค์นี้แร่กิมเซียวจะเม็ดใหญ่นะครับ เห็นไหมฮะ จะมีความสว่าง มืด สว่าง มืด สว่าง เห็นไหมฮะ มืด นี่ฮะ แร่กิมเซียว ลักษณะการสังเกตนะครับ เต็มเลยครับ แร่กิมเซียว นะฮะ น้ำผึ้ง น้ำว่าน ปูนขาว ปูนขาวก็คือจุดขาวๆที่อยู่รอบๆองค์พระนะครับ คือปูนขาวก็เป็นหนึ่งในส่วนผสมของการจัดสร้างพระวาระนี้นะครับ ก็จะมีให้เห็นจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับองค์พระนั้นๆนะครับ องค์นี้ มวลสารจะสังเกตได้ง่ายนะครับ องค์นี้มวลสารจะสังเกตได้ง่ายนะครับ ครบ ทุกองค์ประกอบนะครับ แม่พิมพ์ มวลสารแล้วก็ความเก่า ความเก่าก็ดูได้จากความแห้งของเอ่อ น้ำว่านดิน แล้วก็ บางองค์เนี่ย แร่กิมเซียวจะมีสนิมขึ้นด้วยนะครับ อ่ะผมบอกลักษณะของแร่กิมเซียวนิดหนึ่ง แร่กิมเซียวเนี่ย ตาม ตามตามตำราเลยนะครับแร่กิมเซียวเนี่ย เป็นแร่ที่ ได้จาก เหมือง เหล็ก เหมืองที่ทำเหล็กของคุณอนันต์คณานุรักษ์นะครับ แร่กิมเซียวเนี่ย เหมืองเหล็กเนี่ยกว่าจะ ถลุงเหล็กออกมาได้แต่ละชิ้นงานให้เป็นเหล็กบริสุทธิ์นะครับก็จะมีการถลุงหลายขั้นตอน เพราะฉะนั้นก่อนกว่าจะได้แร่กิมเซียวที่เป็นสีทองเนี่ย ก่อนหน้านั้นมันก็จะมีส่วนผสมของเหล็กถูกต้องไหมครับ บางองค์นะครับพระบางองค์แร่กิมเซียวด้านหลังเนี่ยจะมีสีเงิน นะครับจะไม่เป็นสีทองล้วนๆจะมีสีเงินแต่เป็นประกายแววนะครับซึ่งเป็นการถลุงครั้งที่เท่าไหร่ของ เหมือง เหล็กเราก็ทราบไม่ทราบได้นะครับแต่เป็นหนึ่ง ในปัจจัยที่นำมาจัดสร้างพระวาระนี้ การขึ้นสนิมของแร่กิมเซียวในบางตำรานะครับก็มาจากเหล็ก ที่ยังมีส่วนผสมในแร่กิมเซียวนั่นเอง นี่คือจุดสังเกตนะครับ คือแร่กิมเซียวเนี่ยจะไม่เป็นสีทอง เพียวๆทุกองค์นะครับบางองค์เนี่ย ก็จะมีสีเงินแต่เป็นประกายและบางองค์เนี่ยก็จะมีสนิม ขึ้น ที่แร่ด้วยนั่นก็คือเป็น ความ ยังไม่บริสุทธิ์ ของแร่ที่นำมาเป็นส่วนผสมในพระวาระนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านสังเกตและก็ศึกษาไปจนถึงรายละเอียดของแต่ละมวลสารนะครับท่านจะเข้าใจได้ดีคือมวลสาร ที่บ่งบอกว่าเป็นแร่กิมเซียวเนี่ยเขาจะมีหลายขั้นตอนจากการถลุงเหล็กในเหมืองเหมืองนั้นนะครับ จะไม่เป็นสีทองบริสุทธิ์ทุกองค์นะครับ ก็ขอฝากไว้ ถึงหลักการวิเคราะห์ความเป็นพระแท้ในพระ วาระนี้พิมพ์พระรอดหน้าใหญ่ บล็อกแรกละกันนะครับ เป็นบล็อกหูร่องน้ำนะครับ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยก็จะเป็น พระรอดพระรอด ไม่ใช่พระรอดครับ พิมพ์กรรมการหน้าใหญ่ สังคติแตก นะครับ พิมพ์กรรมการหน้าใหญ่สังคติแตกนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็การบรรยายอาจจะมีผิดพลาดบ้างจากคำพูดนะครับ ห่างหายกันไปนานจากการทำคลิปนะครับ ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย คลิปต่อๆไปก็จะพยายาม ตั้งสติแล้วก็จะให้มีความผิดพลาดเกิดขึ้นน้อยที่สุดนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก อย่าลืมติดตามผลงานใน Facebook ด้วยนะครับ Username นะครับ J A I H A T Y A I จ๋ายหาดใหญ่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ